สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดแบ่งปันเหรียญนะครับ จำนวน5เหรียญนะครับก็จะมีเจ้าสัวพันล้านจำนวน3เหรียญแล้วก็เจริญพร2หลวงพ่อพัดจำนวน2เหรียญนะครับรวมทั้งสิ้น5เหรียญนะครับเปิดแค่เคาะเดียวนะครับหรือว่าเปิดให้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรายละเอียดผมก็จะอธิบายท้ายคลิปนะครับเพราะว่าผมก็จะให้ชมตัวอย่างไปแต่ละเหรียญนะครับว่าเหรียญเป็นยังไงความสวยเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเหรียญนี้นะครับผมเล่นกระดานมานะครับเล่นกระดานมาปิดพระมากับพี่ชายผมนะครับผมนะครับก็ได้เล่นหมายเลข3นะครับเพราะฉะนั้นแล้วโค้ดแต่ละเหรียญนะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข3นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับเหรียญแรกนะครับที่จะให้ชมนะครับนี่เลยนะครับเนื้อสตะโลหะโรงงานกีวอนสร้างจำนวน 8,000 เหรียญนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ นี่คือใบรายการนะครับยังไม่ใช่เหรียญจริงนะครับเหรียญจริงก็จะเป็นภาพต่อไปนะครับมาให้ชม ประวัติการสร้างก่อนนะครับ นี่เลยนะครับด้านหน้าของเหรียญเหรียญจริงเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสังเกตดูนะครับด้านหน้านะครับ สวยดูสวยมีเขาเรียกว่าอะไรคลาสสิกนะครับแบบนี้เลย standard เลยนะครับดูนะครับมีคราบดำนี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญเลขโค้ดมองไม่ค่อยชัดนะครับแต่รู้ได้ว่าลงท้ายด้วยเลข3นะครับผมเล่นกระดานนะครับหมายเลข3มานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสวยงามเลยนะครับคลาสสิกมากเลยนะครับต่อไปอีก1เหรียญนะครับนี่เลยนะครับม่วงรองปืนนั่นเองนะครับสร้างจำนวน 9,000 เหรียญเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ ลงยา3สีสร้าง 9,000 เหรียญนะครับเหรียญนี้โด่งดังมากเลยนะครับเหรียญหนึ่งก็ต้องมี 1,000 ขึ้นนะครับไม่งั้นก็900 1,000 ประมาณนี้นะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่นะครับนี่เลยนะครับเหรียญจริงก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้เลยลงยาสีม่วงคุยพื้นนะครับสวยงามเลยนะครับลงยา3สีนะครับ ก็ดูให้ชอบก่อนนะครับแล้วใช้คลิปผมก็จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับผมมองว่าเหรียญรุ่นนี้สวยงามมากเลยนะครับเพราะว่าดูจากยันนะครับนูนนะครับโอ้โหกลมดิกเลยนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งเหรียญนะครับนี่คือเนื้อชนวนหน้ากากสำริดสร้างจำนวน 6,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่เลยเหรียญนี้ก็สวยนะครับเหรียญจริงก็สวยนะครับพี่ๆทุกคนก็พิจารณานะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญจริงนะครับเหรียญจริงก็จะประมาณนี้นะครับหน้ากากก็สวยงามเลยนะครับกลมกลืนนะครับดูสวยนะครับถ้าเลี่ยมทองเข้าไปเนี่ยโอ้โหโอเคเลยนะครับจำนวนจัดสร้างไม่เยอะเลยนะครับ 6,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ ผมก็ได้มาเปิดแบ่งปันนะครับเคาะเดียว5เหรียญคุ้มๆไปเลยนะครับต่อไปเป็นด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญก็จะมีโค้ดนะครับลงท้ายด้วยเลข3นะครับ กระดานนี้นะครับผมก็ได้เล่นมาหมายเลข3นะครับเปิดพระมาตอนแรกโอ้โหเงียบกริบนะครับเงียบเลยนะครับมาได้ช่วงท้ายนะครับโอ้โหผมนี่ลุ้นนะครับโอ้โหเงินก็ต้องเยอะนะครับ ต่อไปเป็นด้านหลังของเหรียญขออภัยครับต่อไปนี่เลยเจริญพร2นะครับนี่เลยเนื้อชุบทองโบราณนะครับนี่ก็สวยงามเลยนะครับเหรียญนี้นะครับผมบอกว่าความพิเศษอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ด้านหลังเหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นบล็อกนิยมมากเลยนะครับเขาพูดถึงกันมากนะครับว่าสร้างน้อยนะครับมาดูเลยนะครับสร้างน้อยยังไงครับมาดูนะครับสังเกตดูนะครับตัวยันด้านบนตรงห่วงนะครับก็จะมี3ตัวใช่ไหมดูหางนะครับตัวที่3นะครับก็จะมีขีดออกมานั่นแหละครับคือบล็อกที่หายากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมให้ไปเลย5เหรียญนะครับคุ้มๆแต่ละเหรียญคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับส่วนราคานะครับ ผมก็ไม่ได้เปิดราคาไว้นะครับแล้วแต่พี่ๆทุกคนจะเมตตาผมนะครับเพราะว่าผมเปิดแบ่งปันไม่รู้ราคานะครับ ราคาทุนผมก็มีนะครับแต่ผมก็จะไม่พูดราคาทุนผมนะครับผมมีนะครับเมื่อคืนนี้ผมโอ้โหตี 1ตี 2นะครับโอ้ตี 3ครับกว่าจะได้นอนต้องนั่งลุ้นนะครับแล้วก็โอ้โหโอนตังนะครับดึกนะครับเมื่อคืนนี้ก็นอนดึกนะครับเพราะว่าวันหยุดผมนะครับนี่เลยนะครับ หมายเลขลงท้ายด้วย23อีก1เหรียญนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานหน้ากากเนื้อทองแดงนะครับผิวลุ้งขออภัยครับเนื้อทองแดงมันปูนะครับ ต่อไปนะครับนี่เลยทั้ง5เหรียญนะครับที่ผมจะแบ่งปันนะครับเปิดให้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเพราะว่าพระตอนนี้นะครับไม่ได้อยู่กับผมนะครับอยู่กับเจ้าของเพจประมูลพระนะครับเพราะว่าเขาว่าจะส่งให้ผมวันนี้แต่ผมบอกว่าชะลอไว้ก่อนได้ไหมผมขอมาลงคลิปวิดีโอก่อนว่าจะมีใครสนใจไหมถ้าไม่มีใครสนใจค่อยส่งมาให้ผมที่บ้านส่งไปที่บ้านให้ผมถ้ามี คนสนใจก็จะส่งไปให้พี่คนที่ขอสนใจเลยนะครับไม่ต้องซับซ้อนเพราะว่าจะส่งทีเดียวเลยได้รับพระภายในอาทิตย์เดียวเลยนะครับไม่กี่วันก็ได้รับพระเลยนะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับพระจำนวน5เหรียญผมก็จะเปิดแบ่งปันนะครับพระอยู่กับเจ้าของเปิดกระดานนะครับอยู่กับพี่ชายผมรับประกันให้นะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าใครที่สนใจนะครับแล้วก็ปิดกับผมไปนะครับผมรับประกันให้นะครับถ้าไม่ได้รับพระนะครับผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผมรับประกันให้นะครับพระนะครับก็จะได้ตามนี้เลยนะครับที่ผมจะจัดส่งให้จำนวน5เหรียญก็ต้องได้ตามนี้เลยนะครับถ้าผิดแปลกไปจากนี้ผมรับประกันให้ยินดีคืนเงินนะครับเต็มจำนวนนะครับไม่ว่าจะพี่จะปิดกับผมเท่าไหร่นะครับจะเมตตาผมเท่าไหร่ผมก็จะคืนจำนวนเต็มหมดนะครับเพราะว่าเงินนะครับพี่โอนมาผมก็จะยังไม่ใช้นะครับพระถึงค่อยใช้นะครับเหมือนกับที่ผมแบ่งไปเจริญพร2โซนที่6นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ตังค์นะครับผมก็รอพระให้ครบทุกคนก่อนตอนนี้เหลืออยู่2ท่านนะครับที่พระยังไม่ถึงนะครับติดวันอาทิตย์นะครับส่วนที่เหลือก็ส่งถึงหมดแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจผมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมก็จะมีเฟซมีไลน์ให้นะครับมาแอดมาแล้วก็พิมพ์มาสอบถามได้เลยนะครับว่าราคาจะให้ผมเท่าไหร่นะครับต้นทุนผมมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับแล้วแต่พี่ๆทุกคนจะเมตตาจะให้เท่าไหร่พิมพ์มาเลยนะครับถ้าถูกใจผมนะครับผมพอได้นะครับเลี้ยงตัวเองนิดนึงนะครับเพราะว่าพระก็มีต้นทุนนะครับผมใช้เงินต้นทุนเหมือนกันไม่ได้ได้มาแบบฟรีๆนะครับ ส่วนที่ผมเปิดเจริญพร2โซนธรรมดาไปรุ่นละ200นั่นก็คือนะครับผมก็ต้นทุนผมก็ได้มานะครับในราคานะครับ 8,000 บาทนะครับจำนวน50เหรียญนะครับผมบอกได้เลยว่าเหรียญหนึ่งผมบวกไม่เยอะนะครับได้ไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมบอกด้วยความสัตย์จริงนะครับผมปิดกับพี่ชายผมมาถ้าไม่ใช่พี่ชายผมผมไม่ปิดแน่นอนนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับยอดลมเยอะผมก็เลยรับกับพี่ชายมาในราคา 8,000 บาทนะครับถ้าแบ่งมาขายถ้าผมขายเหรียญละ160นั่นคือต้นทุนของผมนะครับแต่ถ้าผมขาย200นั่นก็คือผมรับประกันให้ต้องได้รับพระนะครับผมการันตีให้ทุกเหรียญนะครับว่าจะต้องได้ตามหมายเลขโค้ดนี้นะครับได้พระตามนี้แน่นอนพระไม่ถึงยังไงผมรับประกันให้นะครับเพราะว่าหลายๆครั้งนะครับที่ผมปิดประมูลกับคนอื่นไปนะครับเขาก็ไม่ได้มาสนใจมาพิมพ์ถามเราแบบนี้แหละครับถามไปก็ไม่ค่อยตอบแต่นี่ผมนะครับ take care มากเลยนะครับถึงแม้พี่ๆทุกคนจะปิดกับผมไม่กี่คนแต่ผมมาดูแลนะครับถ้าใครไม่ได้รับพระยังไงก็ทักมาหาผมได้เลยผมยินดีรับผิดชอบนะครับเพราะเงินพี่ก็อยู่กับผมนะครับพระหายไม่เป็นไรนะครับขอเพียงแค่พี่ๆทุกคนนะอย่าหายไปก็พอนะครับผมขอรักษาพี่ๆทุกคนไว้ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับพระจำนวน5เหรียญที่พูดมาในข้างต้นนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาหาผมได้เลยนะครับว่าจะให้ผมเท่าไหร่แล้วแต่ความเมตตานะครับผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ